นอนตรงนี้คืนนี้ ห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำหลักๆที่เป็นก่อตัว เว้นวันเสาร์นะวันเสาร์มีตลาด เข้าไม่ได้ ได้ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวน่าจะหมดครับเพราะว่า มันมันก็เอเรียดีนะครับ สะพานข้ามเลยล่ะครับท่าน มีไฟส่องสว่างตลอด หลอดไฟน่าจะเป็นหลอดไฟงาน นะก็ยังมีงานอยู่วันเสาร์ถ้าดูมันก็ไม่มืดนะครับสองฝั่งนี้ยังไงก็ไม่มืดจอดรถข้างนอกนะครับขึ้นบน ด้านบนแล้วเดินลงมา นั่งบนก้อนหิน หกโมงเช้าแล้วครับ แสงสวยนะครับ นั่งส่วนใหญ่ ช่วง กลางคืน โอเคเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะครับเนี่ยฮะนอนคืนนี้ วิว สวยไหม สวยครับสวยมากด้วย มองจากสายตาผมนี่สวย ผมก็แนะนำสำหรับสายใครมานาสารแล้วที่มีรถแบบรถนอนของตัวเอง นะครับ อย่างน้อยๆคือ คุณไปอาบจากแหล่งน้ำอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็อาบได้นะครับถ้าคุณอาบลงไปแช่ <laughs> แต่มันตื้นๆไง หรือ มีน้ำอาบของตัวเองก็โอเค นะเป็นจุดสาธารณะที่ เอาขยะมาเอาขยะกลับแค่นั้นเอง นะผมจอดนอนตรงนี้คืนนี้ ห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำหลักๆที่เป็นห้องห้องน้ำปวดหนักนะก็อาศัยป้อมตำรวจได้นะครับอยู่ไม่ไกล จากนี้ที่ผมอยู่เนี่ยเห็นเห็นอยู่ห้าหกสิบเมตร ที่เหลือก็ชิวๆวิวอย่างนี้เลยครับผมสวยครับ วิวสวยวิวสวย บรรยากาศช่วงห้าโมงเย็นนะตอนนี้ห้าโมงเย็น อากาศดีครับลมพัดแรงมาก มากันโชคเป็นช่วงๆ อืม เมฆฝนครับ ก่อตัว ไม่รู้ว่า จะมีโอกาส จะมีโอกาสตกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เนี่ยวิวบรรยากาศ เด็กเล่นน้ำได้ผู้ใหญ่เล่นน้ำได้ บรรยากาศดีครับ มีฝนฝนมาจริงด้วย นิดหน่อยอ่ะนิดหน่อยนี่ ลงเม็ดปลายฝนมา ริมคลองฉวางนะ ใครมาเนี่ยสองฟากฝั่งเลย แต่ฟากฝั่งที่ผมนั่งเนี่ยมัน เริ่มล่มตั้งแต่ประมาณ บ่ายสาม ต้นไม้มันบังเนี่ย บ่ายสาม บ่ายสองบ่ายสามเริ่มล่มแล้ว อ่าเงาไม้อะพาดมาตรงนี้แล้วเนี่ย ยกเว้นวันเสาร์นะวันเสาร์มีตลาด เข้าไม่ได้วันอื่นนี่โอเคเลย อืม ฝนมาครับ ก้อนใหญ่ครับ ลองพักเนี่ยน่าจะพ้นแต่ว่านะ เปียกนะเนี่ยนะ นางเหนือ นั่ง สาย สู้น้ำท่าน กลุ่มหนึ่งยังอยู่ในน้ำอยู่ อีกกลุ่มหนึ่งวิ่งเข้าใต้สะพาน ไม่กลัวฝนตอนนี้ <laughs> คนกลัวฝนก็นะ วิ่งไปครับผม แต่ไม่กลัวฝนก็สบายสบาย จริงๆแล้วเวลาฝนตกเนี่ยถ้าไม่อยากเปียกก็แค่ ปิด นะของผมปิด ปิดท้ายแล้วก็ปิดครอบเลย ไม่ได้เจอฝนนานแล้วครับมาเจอฝนที่สุราษฎร์ น่าใช้ได้อยู่ ฝั่งหนึ่งแดดออกแล้วนะ เพราะปลายฝนมันยังอยู่ตรงนี้ไง แดดจ้า ตอนนี้ฝนตก เดี๋ยวน่าจะหมดครับเพราะว่า มันเหมือนกับมันผ่านมา ชุดใหญ่ นะจางแล้ว ไล่ไปฝั่งโน้นแล้วครับฝั่งนี้มาแล้ว เอเรียดีนะครับเห็นไหม เป็นทรายโล่งๆแล้วก็ มีไฟครับตรงนี้มีไฟสวยฮะ <laughs> ไฟของเสา สีแดงสีม่วงสีแดงสีม่วง ไฟลาวของ แล้วไฟส่องสว่างของเสาก็มีอยู่ ฝั่งโน้นน่าจะมีไฟอยู่หนึ่ง ไฟลายลายทางนะครับผม ตรงสะพานไม่รู้เดี๋ยวไปเดิน ไปเดินชมกันทั้งหน่อย เหมาะสำหรับเด็กเล่นน้ำเนี่ย น้ำมันตื้น โอ้ตกขวางทาง ขึ้นดูสะพานเสีย ตุ๊ดตุ๊ดนอนสบายอ่ะ สะพานข้ามคลอง เป็นสีสีนะฮะ มีอันผุเนี่ยอันผุนี่มาเปลี่ยน <laughs> ไม่น่าจะผุไวขนาดนั้นนะ ดูดีเลยทั้งซ้ายทั้งขวา ว้าว เหมือนลานแคมปิ้งเลยท่าน <laughs> พูดถึง <laughs> พูดถึงปุ๊บไฟติดปั๊บเลย ผมบอกว่าไฟยังไม่เปิด พูดถึงปุ๊บไฟติดปั๊บเลย เด็กเล่นน้ำได้สบายเลยฮะ ชั้นบนชั้นล่างก็น้ำตื้นพอๆกัน แต่ส่วนมากก็เล่นชั้นล่างเพราะว่า ชั้นล่างอ่ะ อ่า พวก มันตื้นกว่ามั้งนะ ข้างบนจะสูงกว่านิดนึง แล้วก็เล่นน้ำได้สบายๆ ฟินเลยล่ะครับท่าน มีไฟส่องสว่างตลอด ขึ้นไปดูหน่อย มีร้านขายน้ำอัดลม ขายลูกชิ้น ขายปิ้งย่างหรือเปล่า ปิ้งย่างก็นำยำมามาม่า นี่ลูกชิ้นทอด เดี๋ยวขอยำมาม่าสัก มีกล่องใช่ไหมใส่ ครับผม ใส่ถ้วยถ้วยนะครับผม กินยำมาม่าดีกว่า มาม่าต้มยำกุ้ง น้ำโค้กหนึ่งแก้ว <laughs> มื้อเย็น มื้อเย็นวันนี้นะร้อนๆ อยากกิน อืม อืม ยำกับผักเนี่ยมันก็เตือกับ กะหล่ำปีกับมะเขือเทศเอง ก็ใส่หมู อืม ใส่หมูสับด้วยฮะ แค่นั้น อยากกิน <coughs> อืม อืม ผมไม่กล้ายำสองห่อ อืม อืม แสงสะท้อนในน้ำ สวยๆอยู่นะ อืม กลางคืนครับผม ตอนนี้ณเวลา แสงอาทิตย์ลงพอสมควรแล้วนะ มืดละ ประมาณหนึ่งทุ่ม ท้องฟ้าโดยส่วนใหญ่ มืดละ อาจจะมีแสงจันทร์แรงสองแต่ไม่มืดถึงทุ่มหนึ่ง มืดแล้วนะ แสงสว่าง โดยทั่วไปบนสะพานบนสะพานมีไฟอยู่หลายหลอดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป็น โอ้สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ สิบสี่สิบห้าหลอดนะ เรามองนะคือมันส่อง ส่องพื้นสะพานเลยนะแต่เห็นตรงนั้นนะคือเป็นป้าย ป้ายที่เป็นป้ายเอ่อ อะไรชื่อของตัวอำเภอ เทศบาล ตัวของเทศบาลเมืองนาสาร เงาะอร่อยประมาณนั้นแสงเลยสะท้อนเห็นสะพาน ในกล้องเห็นสะพานสว่างจ้าเลยนะฮะ ห่างไปโน่นสะพานรถตรงนั้นสะพานข้ามธรรมดา สองข้างฝั่ง อืม ด้านบนคือหลอดไฟ บนถนนบน นี่หลอดไฟล่างนะ สว่างโล่งครับผม เห็นไหม สว่างโล่งเลย ตรงนี้เป็นหลอดไฟน่าจะเป็นหลอดไฟงาน นะก็ยังมีงานอยู่วันเสาร์อะ มีซุ้มนี้แล้วก็มีหลอดไฟ เห็นไปหลอดหน้าเป็นหลอดไฟ แนวคลองไปจะถึงดวงใหญ่ๆนั้นแล้วก็ที่เหลือเป็นหลอดไฟของถนนไปละ นั่นด้านบน อีกกว้างหนึ่งหลอดไฟตรงนั้นอีกกว้างหนึ่ง หลอดไฟเนี่ยทำให้เห็น ตัวของภูเขาเรือง ส่องแสงอยู่เลยนะฮะ นี่อีกฟากหนึ่ง ถ้าดูมันก็ไม่มืดนะครับสองฝั่งนี้ยังไงก็ไม่มืดโอเค ตอนนี้เวลาประมาณสองทุ่มแล้วนะ ก็ ชิลดีมากครับ ผมว่าแต่ละวันอาจจะไม่เหมือนกันแต่วันนี้เงียบสงบดีวันนี้ผมมานะครับวันเสาร์เนี่ยมีงานแต่วันนี้เงียบสงบครับ นี่ฮะตอนนี้ถามตอนนี้ชิลดีไม่ชิลดี รถที่เข้ามาก็ เนี่ยเข้ามาเปิดท้ายนั่ง นั่งเก้าอี้นั่งโต๊ะ เปิดท้ายปิกนิกนะครับปิกนิก ทานโน่นทานนี่กันอยู่ นะ ซื้อของมานั่งทาน อาจจะเป็นครอบครัวนะ บางบางที่ก็เป็นครอบครัวบางที่ก็เพื่อนฝูงนะ บางคนก็จอดจอดรถข้างนอกนะครับขึ้นบน ด้านบนแล้วเดินลงมา นั่งบนก้อนหิน ชิลเมาส์มอยกันไปครับ หกโมงเช้าแล้วครับ อืม แสงสวยนะฮะ สีแดงฟ้า ก็ อยู่หนึ่งคันนะครับรถ คันนั้นก็นะครับที่เอามานอนอยู่ กับผมเมื่อคืน อืม เป็นยังไงบ้างสถานการณ์ส่วนมากก็ คนของที่นี่ส่วนใหญ่ ช่วง กลางคืน เขาก็มาช่วงเย็นๆนะครับถึงกลางคืน เมื่อคืนก็ประมาณสัก เกือบเที่ยงคืนเนี่ยมีรถกระบะหนึ่งคัน จอดด้านบนฝั่งตรงโน้นนะครับ จอดอยู่ที่ตรงโน้นแล้วก็ บนถนน เปิดเพลงดังอยู่คันนึง สักพักใหญ่ฮะ ที่เห็นอยู่ อ่าโอเค เช้าเช้าก็อากาศเย็นอากาศเย็นนะครับตอนกลางคืนข้างนอก ก็อากาศเย็นดี แสงอาทิตย์พ้นขอบเขาแล้วครับ ปวดท้องนิดหน่อยมาเข้าห้องน้ำถึงเช้าจริงๆก็ถ้าไม่ได้ปวดท้องผมก็ทะเลทลายอยู่ตรงนั้นสักพักใหญ่แล้วนะ หาอะไรกินแล้วก็ อ่ะผมเลย มาเข้าห้องน้ำที่ปั๊มดีกว่าได้สะดวกสะดวก ก็โอเคไม่ไกลครับ แปดร้อยเมตรมาเข้าปั๊ม ออกจากปั๊มแล้วก็โอเค เดินทางต่อเลยครับเพราะว่า ตรงบริเวณ นั้นเช้าๆมันก็มีคนมาวิ่งอะไรโน่นนี้นั่นนะแต่ว่า เมื่อวานอยู่อยู่ทั้งวันละ นะครับหลักๆอยู่นานแล้วก็ไม่มีอะไรมาก ก็เดินทางต่อดีกว่า เช้าแสงอาทิตย์สาดส่อง เมื่อเช้ามันมันขึ้นมานิดนึงแล้วก็มันเหมือนน่าจะมีเนี่ยเมฆหม่นๆอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เออ แสงก็หายไปแล้วเนี่ยมาดูอีกทีเพิ่งขึ้นพ้นขอบเขา โอเคเดินทางกันต่อครับ ก็มุ่งหน้าเดินทางกลับบ้านนะออกมาก็ เข้าบางจากกันนะ เป็นลูกค้าบางจากครับ <laughs> ปตท.จะเข้าก็ต่อเมื่อเติมน้ำมันนะเอาเรื่องเติมน้ำมันก่อน อ่า ถ้าเข้าปตท.ผมจะเข้าก็ต่อเมื่อ น้ำมันใกล้ๆนั้นผมไม่มีปั๊มบางจากนะ ผมจะเข้าปตท.เพื่อเติม นะเติมพอใช้ก่อนแล้วก็เข้าบางจาก ทำไมเข้าบางจากเพราะว่าเป็นสมาชิกอยู่นะก็อย่างน้อยๆคือถ้าเป็นสมาชิกของปั๊มไหนก็เราเข้าปั๊มนั้นๆไป ถ้าทำสมาชิกหลายปั๊มเป็นไงมันก็ได้เรื่อยๆนะถ้าเกิดสะดวกปั๊มไหนก็เติมปั๊มนั้นใช่ไหมแต่มันก็คะแนนก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอก แต่ว่าผมอะใช้บางจากตลอดเลยเติมบางจากตลอดเพื่อสะสมแต้ม พอสะสมแต้มมันก็จะได้คะแนนเพื่ออย่างน้อยๆได้ส่วนลดนะครับถ้าแต้มมันได้ไปเรื่อยๆมันก็ได้ส่วนลด นะครับอย่างน้อยๆ ถ้าไม่ได้มันก็ไม่ได้อะไรเลย ส่วนลดปั๊บอ่าห้าร้อยแต้มก็ได้หนึ่งร้อยบาทเห็นไหม พันแต้มก็ได้สองร้อยบาทอย่าตะลึงนะ เติมไปได้เรื่อยๆพันแต้มไปคุณได้ส่วนลดสองร้อยบาทผมว่านะโอโอเคอยู่ แล้วตอนนี้สายเดินทางมันก็จะมีเรื่องของ จะเรียกโปรโมทไหมไม่เกี่ยว <laughs> หัวเชื้อ หัวเชื้อนี่มีหัวเชื้ออยู่หลายแบรนด์มากๆนะครับ แบรนด์ที่แพงๆก็แพงๆนะครับเพราะว่ามันแพงๆแบรนด์ที่ไม่แพงก็ไม่แพงนะครับก็ไม่ว่ากันแต่แบรนด์ที่แพงก็แพงแพงกันไปเลย อ่าแต่น้ำมันหนึ่งถังเนี่ยสำหรับรถของที่ผมใช้อยู่ในประมาณห้าสิบ จุได้ประมาณห้าสิบลิตรโดยประมาณ ห้าสิบลิตร นะห้าสิบถึงหกสิบผมไม่แน่ใจนะว่าถังมันจุได้เท่าไหร่กันแน่ไม่ว่ากันนะแต่ก็ประมาณห้าสิบถึงหกสิบลิตรเนี่ยเราก็ใช้ ตัวหัวเชื้ออยู่ประมาณ สองร้อยมิลลิลิตรถ้าเป็นดีซีนะ นี่ ฟิลิโออัลตร้า เอช ดี เป็นหัวเชื้อแหละมันก็ขายขายอยู่หลายๆแบรนด์ หลายๆแบรนด์ ขายกันเยอะอยู่ร้อยกว่าสองร้อยกว่าสามร้อยกว่า ถามว่าหัวเชื้อถ้าใส่ ที่เขาโฆษณามันดีอ่ะอ่ะก็ถ้าเติมแล้วก็เราซื้อหัวเชื้อตอนนี้คือหัวเชื้อของไอ้ของนี่ไง บางจากเองอ่ะ อัลต้า เอช ดี เนี่ยดีเซลนะครับสองร้อยลิตร ราคาขวดปกติมัน ร้อยแปดสิบห้า ปกติ ตอนนี้สามขวดร้อย <laughs> โอ้สามร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยนะถ้าซื้อปกติของเราสี่ร้อยกว่าบาทกับห้าร้อยนะ เหลือสามขวดร้อยผมเลยหลอมเหมามาไม่ใช่เหมาแล้วล่อมาหกขวดเพราะว่าส่วนมากถ้าเดินทางก็เติมตอนนี้เติมแล้วขวดหนึ่งห้าสิบลิตรนะครับ เออช่วงถ้าเป็นโปรโมชั่นพวกนี้ก็เราเดินทางบ่อยๆเติมเต็มถังทีก็เติมทีนะครับถามถามตัวผมความรู้สึกนะครับ ผมไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาของปตทผมได้หัวเชื้อของปตทมาด้วยแล้วใส่ดู เอาความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันอาจจะเป็นการมโนอะไรก็ไม่ว่ากัน ผมรู้สึกว่าถ้าใส่หัวเชื้อลงไปอ่ะ หัวฉีดแรงของเครื่องยนต์ ดีกว่าไม่ใส่ นะในความคิดผมนะความคิดส่วนตัวแล้วกัน ไม่มโนโน่นนี่นั่น เอาความคิดผมถ้าว่าเปลี่ยนหัวฉีดเออใส่หัวเชื้อต่อน้ำมันหนึ่งถังจริงๆดูแรงกว่า ไม่ใส่ ตอนเร่งเครื่องอะไรต่างๆเพราะเราขับเองเรารู้ว่ารถเราประมาณขนาดไหนอันนี้เป็นเป็นความคิดของผมจริงๆอย่างนั้น นะส่วนส่วนหนึ่งมัน มันเป็นส่วนช่วยส่วนหนึ่ง เพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนกรองอากาศด้วย กรองอากาศของผมค่อนข้างจะตันพอเปลี่ยนใหม่ก็ดี ประมาณอย่างนั้น โอเคนะเป็นไกด์ไลน์กันผมว่าถ้าเติมหัวเชื้อช่วยได้ครับอัตราเร่ง นะครับแรงแรงกว่า คลองใหญ่ๆแม่น้ำสายใหญ่ๆนะขับรถผ่านมาแล้วก็ขับ ขับเลียบมาเรื่อยๆนะผมขับเลียบมาทางเส้นนี้ ตอนนี้มาปรับเส้นทางอยู่ว่ามันถึงไหนละ เป็นคลองใหญ่ๆนะครั้งที่แล้วอยู่เวียงสะฝั่งโน้น นะ เจอ มันต้องเป็นแม่น้ำแล้วเพราะมันใหญ่มาก มองจากข้างๆอ่ะมันอึมครึมนะ เนี่ยวิ่งลัดเลาะมา มาฝั่งนู้นมันออกไปแยกออกไปสองสามสาย ผมถือว่าเป็นแม่น้ำเออใหญ่ ว้าใหญ่ใหญ่ใหญ่ นะโละไปสายฝั่งนู้น ไม่รู้เคียนซานะผมอยู่บ้านเคียนซาอำเภอเคียนซา
ที่ชื่อแม่น้ำอะไร
อ่า ชัดเจน สถานี แม่น้ำตาปีครับ ส่วนหนึ่งของแม่น้ำตาปีผมว่าอยู่มันทำไมมันใหญ่ๆอยู่ กว้างๆใหญ่ๆเลยละ ฝั่งนี้มันจะแยกออกมายาวเพราะว่าผมวิ่งละเลาะมาจากบ้านนาเดิม เลยไม่รู้ว่ามันเป็นทางแยกสาขา เข้าหรือสาขาออกแต่มันดูใหญ่ๆ ยิ่งเป็นตามแม่น้ำเนี่ยนะ ดูน่ากลัวน่ากลัวเลยล่ะ โอเคเป็นแม่น้ำปาปีตรงช่วงของ อำเภอเคียนซาครับผม ดูนกสิครับ อาบแดดกันแน่เลย นี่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 ผมเพิ่งเห็น <laughs> เกาะสายไฟแบบเรียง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  เขามาอาบแดดกันไหม ช่วงเช้า นางเอ็นเพียบเลย น่ากินมาก อืม หมดทั้งสองจาน เป็นข้าวมันไก่ กับเกาเหลา เต็มพุงนะฮะอิ่มแป้